ค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านะคะ ชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้จะรวมทุกอย่างเลยนะคะ การงานธุรกิจการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านะคะ ราศีกุมเหมือนคุณหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องทั้งการงานธุรกิจการเงินความรัก แม้แต่ความรักก็อาจจะเลิกลาหย่าร้างไปนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ปัญหาต่างๆใหญ่ๆในชีวิตของคุณมันจบไปแล้วนะคะ ชาวราศีกุมมันหมดมันจบไปแล้ว อาจจะมีแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่นั้น อะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆอุปสรรคในชีวิตของคุณ มันจะหมดไปนะคะ มันจะหมดไปแล้ว แต่ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ มั่นคงหนักแน่นในตัวเองนะคะ หนักแน่นในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี ทำสิ่งในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เชื่อใน เรื่องบุญกับบาปให้มากนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ตระหนักตระหนักเรื่องนี้ให้มาก ไอ้ไหนที่ไม่ดีอย่าทำนะคะ ข้อกรรมไม่ดีต่างๆ สิ่งหนักๆต่างๆ ปัญหาหนักๆ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตต่างๆ ที่ในในชีวิตของคุณหนักๆ มันจบไปแล้วนะคะ แต่คุณอย่าเริ่มสร้างกรรมใหม่แค่นั้นนะคะ ชาวราศีกุม คุณอย่าเริ่มสร้างกรรมใหม่นะคะ คุณต้องหนักแน่น คุณต้องใช้ชีวิตให้มันถูกต้องตามทำนองคองธรรมนะคะ คืออะไรที่คุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องอย่าไปทำนะคะ แม้แต่ เรื่องหน้าที่การงานเหมือนกันนะคะ อะไรที่คุณทำ สมมุติ คุณทำงานอยู่ในตำแหน่งนี้ หรือธุรกิจตัวนี้ แต่คุณมองเห็นสีเทาๆดำๆที่มันจะเป็นทำให้คุณมีผลประโยชน์ในการกอบโกยเงินกอบโกยรายได้อะไรตรงเนี้ย อย่าเลยนะคะ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ ชาวราศีกุมห้ามนะคะ ข้อกรรมใหญ่ๆในชีวิตของคุณหมดแล้วนะคะคุณอย่าไปเพิ่มอย่าไปหาอย่าไปสรรหาข้อกรรมใหม่มาให้ชีวิตตัวเองนะคะจงหนักแน่นในตัวเองแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่นะคะทำในพัฒนาหน้าสายหน้าที่การงานคุณให้ถูกต้องธุรกิจของคุณให้ถูกต้อง ทำงานให้ถูกต้องตามหลักทำนองคองธรรมธุรกิจก็เหมือนกันทำให้ถูกต้องตามหลักทำนองคองธรรมนะคะอะไรที่มันเทาๆดำๆอย่าให้แนะนำชาวราศีกุมห้ามไปยุ่งนะคะข้อกรรมใหญ่วิบากกรรมใหญ่ในชีวิตคุณมันจบนะคะแต่ถ้าคุณไม่หนักแน่นพอแล้วคุณไปทำอะไรที่มันเทาๆดำๆมันจะดึงเจ้ากรรมนายเวรหรือข้อกรรมกลับมาหาคุณอีกนะคะบอกเลยชาวราศีกุมนะคะต้องต้องคิดพิจารณาให้ดีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ก็หักห้ามใจซะคะแล้วก็ปล่อยวางมันไปซะคะนะคะมันอาจจะ ล่อตาล่อใจนิดนึงด้วยผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ แนะนำไม่ควรไปยุ่งนะคะไม่ควรไปยุ่งนะคะดีที่สุดนะคะคุณมีความรู้ความสามารถที่จะหาเงิน ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะชาวราศีกุมไม่ว่าจากหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะคุณมีความรู้ความสามารถเก่งอยู่แล้วชาวราศีกุมไม่ใช่คนเป็นคนเก่งเก่งในเรื่องการงานด้วยนะคะหน้าที่การงานธุรกิจคุณมองการไกลได้คุณเห็นโอกาสดีๆได้แต่คุณอย่าใช้ความรู้ความสามารถคุณในทางที่ผิดนะคะชาวราศีกุมไม่ว่าด้วยด้วยเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ คุณจงลงมือลงแรงทำด้วยความถูกต้องตามหลักทำนองความธรรมแล้วผล ตอบรับมันจะงอกเงยมาให้คุณแน่นอนมันคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันเทาๆดำๆแค่นั้นนะคะชาวราศีกุมนะคะ ความมั่นคง ทางหน้าที่การงานการเงินรอคุณอยู่นะคะแค่ว่าอย่าคุณอย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะคะหรืออะไรที่มันเทาๆดำๆอย่าไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะคะโดยรวมนะคะชาวราศีกุมเป็นคนที่เก่งเก่งอยู่แล้วมีเก่งมีดีอยู่ในตัวมีความรู้ความสามารถในตัวเองอยู่แล้วแต่ใช้ให้ถูกในทางที่ถูกต้องอย่าใช้ในทางที่มันเทาๆดำๆแค่นั้นนะคะอืม สรุปชาวราศีกุมนะคะคุณก็ปัญหาเรื่องหน้าต่อไปนี้นะคะ ปัญหาเรื่องความรักการงานธุรกิจของคุณจะลดน้อยจะเบาบางจะมีนิดๆหน่อยๆแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหรือทำธุรกิจลงทุนลงแรงกับธุรกิจของคุณนะคะอืมให้เต็มที่แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่หอมหวานจากธุรกิจนะคะจากหน้าที่การงานคุณแน่นอนอ่ะโอเค ส่วนเรื่องความรักความรักนะคะ ความรักอะไร ความรักที่เป็นวิบากกรรมของชาวราศีกุมใหญ่ๆนะคะอาจจะทำให้ต้องเลิกลาหย่าร้างหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะมีจบไปแล้วปล่อยไปค่ะปล่อยไป แต่ถ้ามันยังวนกลับมากลับมาขอให้คุณเริ่มต้น ความรักครั้งนั้นด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความบริสุทธิ์นะคะ คือถ้าคุณถ้าคุณยังอยากสมมติถ้าชาวราศีกุมอ่ะมีโอกาสได้กลับไปหาคนเก่าหรือคนเก่ากลับมาทำณตรงนั้นอ่ะให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดนะคะความรักณตรงนั้นทนุถนอมประคับประคองมันให้ดีที่สุด เขายื่นโอกาสให้คุณอีกครั้งแล้วคุณรับมันไว้ถ้าคุณรับมันไว้คุณทำให้มันดีที่สุดคุณอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลข้อสาม นะคะคุณทำผิดศีลข้อสามนะคะ ความเชื่อใจความไว้ใจกับคนเก่าที่เขาจะกลับมาเขาให้โอกาสคุณแค่อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะนะคะถ้าคุณอยากได้โอกาสจากคนนั้นหรือบุคคลนั้นหรือคุณจะกลับไปหาคนนั้นคุณอยากให้โอกาสเขาเขาอยากหรือเขาจะให้โอกาสคุณคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะคะเขาจะไปหาคุณหรือคุณจะมาหาเขาแค่นั้นถ้าคุณอยากได้โอกาสนี้ไว้คุณรักษาโอกาสนี้ไว้รักษาศีลข้อสามให้มั่นคงนะคะชาวราศีกุมนะคะเรื่องความรักนะ อ่ะโอเคส่วนคนที่ คนที่อ่าความรักนะส่วนคนโสดนะคะอ่าคนโสดก็จะประมาณนี้อันนี้คือพูดถึงภาพรวมของความรักนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณคิดพิจารณาและตัดสินใจเองนะคะแต่โดยรวมแล้วความรักของคนที่มีคู่กับคนที่คบกันอยู่นะคะเป็นแฟนกันก็ถือว่ากำลังเริ่มไปได้ด้วยดีความสัมพันธ์กำลังเริ่มไปได้ด้วยดีนะคะจะมีความสุขในความรักทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าผิดศีลข้อสามนะคะไม่ว่าคนโสด คนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วคนโสดคุณผิดศีลข้อสามยังไงคือสมมุติถ้าคุณคิดที่จะกลับไปรักใครหรือใครที่จะกลับมาให้โอกาสคุณอีกครั้งนะคะ คุณจงรักษาโอกาสนี้ให้ดีไม่ใช่ว่าเขากลับมาหาคุณแล้วนะคะชาวราศีกุมเขาให้โอกาสคุณแล้วคุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าคุณรักเขา หรือคุณอยากให้เขาให้โอกาสเขาคือคุณต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะชาวราศีกุมถ้ามีคนเก่าเขากลับมาหาคุณคุณยังรักเขาอยู่คุณต้องทนุถนอมรักษาเขาให้ดีกว่าเดิมนะคะชาวราศีกุมนะคะ ส่วนถ้าคุณกลับไปหาอีกคนเก่าคุณอยากให้เขาให้โอกาสคุณคุณต้องรักษาศีลข้อสามให้มั่นคงนะคะชาวราศีกุมไม่งั้นความรักของคุณจะพังไม่เป็นท่านะคะอืม อ่าโดยรวมแล้วชาวราศีกุมนะคะความรัก ถ้าอะไรที่มันจบไปก็ให้มันจบไปแต่ถ้ามีการหวนกลับมาหรือเจอกันอีกครั้งแล้วอยากเริ่มต้นหรือสานสัมพันธ์ใหม่ มีโอกาสไปได้ในทิศทางที่ดีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับคนที่เป็นชาวราศีกุมเท่านั้นว่าคุณจะเลือกสานสัมพันธ์ให้มันไปในทิศทางที่ดีหรือคุณจะสานสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางที่แย่แค่นั้นนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วก็เป็นแฟนเหมือนกัน คุณชาว ความรักนะตอนนี้อยู่ที่คุณ คุณจะเลือกทนุถนอมให้มันไปในทิศทางที่ดี มันก็จะไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าคุณเลือกที่จะผิดศีลข้อสามความรักของคุณก็จะพังไม่เป็นท่านะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ